ก็ไปลองทำไมเมื่อวานเขาบอกเงี้ยจะไปพิสูจน์ จะไปพิสูจน์ทำหาอะไรมองด้วยตานี่ก็รู้แล้วว่ามันเลอะเทอะ
ครับ
พิสูจน์อย่างอื่นไหมไอ้ทีของพระพุทธเจ้าสอนทำไมไม่เสือกพิสูจน์กันล่ะ
ครับ
ทำไมไม่ปฏิบัติกันให้ได้ล่ะในสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนในสิ่งที่หลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาหลวงตามหาบัวหลวงพ่อฤาษีลิงดำหลวงปู่ดูนะหลวงพ่อปานนะหรือหลวงตาสินทรัพย์เนี่ยท่านสอนอะไรอานาปานสติสอนเจริญพระกรรมฐานยังไง สอนปฏิบัติแบบไหนลองดูสิปฏิบัติดูสิไอ้อย่างเงี้ยน่าลองเสือกไม่ทำ
ครับ
แต่อย่างอื่นไม่น่าลองทำไมเสือกไปเรียนรู้ไปดูทำไมมันเกิดประโยชน์ไหม
ครับ
มันช่วยให้เราพ้นทุกข์ได้ไหม นะมีแต่หลงมากกว่าจะมายอยกโอ้ย น้องหญิงบางทีเขาไลฟ์สดน่ะทดสอบ จิตคนนั้นคนนี้ด้วยนะแล้วก็การันตีคนนั้นเป็นพระอรหันต์ น้องหญิงอะนะการันตีเลยโอ้คนนี้เป็นพระอรหันต์แล้วนะให้ดู ไอ้นี่ให้ดีอะไรเงี้ยเราบอกโอ้แล้วเธอไปใหญ่